ต่อสเปคคอนนะครับสเปคคอนมี เป็นประเภทตัวเมียกับตัวผู้นะครับ อันนี้จะเป็นตัวรับนะครับ ตัวนี้ตัวรับ นี่ครับ อันนี้ตัวรับนะครับฟึบ ส่วน เราจะต่อนะครับ อันนี้นะครับ จะมี สี่ขานะครับ มี บวก 1 ลบ1แล้วก็บวก2ลบ2นะครับ เราจะต่อคู่แรกนะครับ ส่วนมากเขาจะนิยมต่อบวก1ลบ1นะครับ เราจะต่อบวก1กับบวก1นะครับนี่ สีดำเป็นลบ1นะครับ สีแดงเป็นบวก1นะครับ อันนี้ก็สีดำนะ สีดำใส่ฝั่งลบ1นะครับ ใส่ฝั่งลบ1เข้าไปนะครับ สีดำนะครับ นี่นะครับ ใส่แล้วเราก็จะบัดกรีรอบหนึ่งนะครับ โอเคใส่ประมาณนี้นะครับ ส่วน สีแดงนะครับ สีแดงเป็นลบ1เอ้ยบวก1นะครับ ใกล้ๆครับ ตากล้องมาใกล้ๆนี่ครับ อันนี้บวก1ตรงนี้ครับ เอาต่อไปเราก็จะบัดกรีเพิ่มนะครับ นี่นะครับประมาณนี้นะครับ โอเค ตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับ ตัวนี้ก็หมุนออก มันจะมีให้เราหมุนออก อันนี้หมุนออกแล้วก็ใส่ นี่ครับ อันนี้ก็จะต่อเหมือนกันครับ มันจะมีบวก1ลบ1นะครับ บวก2ลบ2นะครับ แล้วก็จะต่อคู่บวก1กับลบ1นะครับ เหมือนกัน นี่อันนี้เป็นสเปคคอนนะครับ นี่นะครับ โอเคนะครับ คลิปนี้ไว้แค่นี้นะครับ